เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการยกน้ำหนักกันดีกว่านะ
ฮึบฮึบชึบ
เดี๋ยว
ชึบ
แล้วพี่ฝนไปเอาที่ยกน้ำหนักมาจากไหนอะ
ฮึบฮึบข้างหลังนั่นไง
ข้างหลังไหน
ฮึบ
อ๋อ เห็นแล้ว
ชึบชึบเขาเขียนว่าเหาอ่ะ
เหา <laughs> ทำไมแปลเป็นภาษาไทยว่าเหาแล้วมันคือดัมเบล นี่ 1 กิโล
ฮึบนี่สีชมพูด้วยขอบอก
ได้มาแล้วทำไมเป็นสีชมพูก็ไม่รู้เนาะ
น้องก็ทำมาเพื่อพี่ฝนโดยเฉพาะ
มันเกี่ยวกันซะที่ไหน เฮ้ย 5 แล้วพี่ฝนเท่าไหร่แล้วอะ
จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ตอนเนี้ย
โอ้โห 25 แล้วทำไมเร็วกว่าพี่เอกอีกอะ
ก็พี่ฝนมาเล่นตั้งนานแล้ว
ไม่ได้ละ ต้องรีบแข่งดูโห มีเต้นเย้ยกันด้วย
นี่ฮึบชึบชึบ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ฝนอันนี้มีรถไฟฟ้ากับการต่อสู้อัตโนมัติด้วยเหรอ
อ๋อเราสามารถกดอัตโนมัติได้งั้นเหรอ
ลูกหนูคืออะไรอ่ะ
กดอัตโนมัติไง
ไม่ใช่ลูกหนูนี่น่าจะแปลว่ายกเนี่ยท่าไบเซปอ่ะ กล้ามด้านหน้า
ยกดัมเบลเหรอ
ใช่ยกดัมเบลประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ภาษาไทยแปลมาแล้วงงงอะไรเนี่ย
เฮ้อเราสามารถเปิดกล่องของขวัญ
ได้มาบวก100แล้ว เฮ้ยแซงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวขอเปิดมั่ง
พี่ฝนมีอุปกรณ์อย่างอื่นอยู่อีกนะ อยู่ทางซ้ายนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่ดึงมืออะ
อ๋อกรรไกรตัดกิ่งต้นไม้ไง
ไม่ใช่กรรไกรตัดกิ่งต้นไม้ นี่มาดูนี่มาดูนี่
แล้วคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ออกกำลังกายมือ
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอ
ใช่ พวกนักกับนักที่งัดข้อเขาจะใช้กันนะเคยเห็นไหม
พี่ฝนนึกว่าเนี่ยกรรไกรตัดกิ่ง
มันไม่ใช่กรรไกรตัดกิ่งเนี่ย เขาใช้ฮือเงี้ย
อ๋อนี่ไงกรรไกรตัดกิ่งจริงด้วย
ใช่ที่ไหนแล้ว เฮ้ย นี่ไงตรงนี้เพิ่มแล้วเห็นเปล่า
โอ้กล้ามเราเพิ่ม
นี่ไง ความแข็งแรงของมือของพี่เอกขึ้นมา6ขึ้นมา7แล้ว
พี่ฝนใช้อันนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ชอบ
เดี๋ยวไปลองทำอย่างอื่นกันต่อดูดีกว่า ไม่รู้ว่าในเกมนี้ทำอะไรได้อีกนะ เนี่ย ด้านนู้นมีเขาเรียกว่าอะไรนะ บาร์เบลอันใหญ่ด้วยพี่ฝน
บาเบลคืออะไรเหรอ
บาร์เบลคือที่ยกเป็นบาร์อันยาวๆอย่างเงี้ย โอ้โห
โอ้
ฮะ
โห
เฮ้ย
เพื่อนยกแข็งแรงมาก
300,000 กว่าแล้วเหรอ
ทำไมเพื่อนแข็งแรงจัง
เพื่อนอยู่ว่าเปล่าเนี่ยเพื่อน เพื่อนไม่อยู่พี่ฝน เพื่อนกำลังตั้งใจออกกำลังกาย เขาคงไม่อยากให้เราเข้าไปเข้าใกล้นะ ออกมาดีกว่า
เพื่อนเขากำลังอันนี้ฟาร์มอยู่
ตอนนี้พี่เอกได้ของขวัญมาเป็นถ้วยรางวัล3ถ้วย
ถ้วยรางวัล3ถ้วยแล้วเหรอ
ใช่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ สามารถ อ๋อ นี่มันโต๊ะงัดข้อนี่นะ
โอ้เราสามารถแข่งกับเพื่อนได้งั้นเหรอ
เราแข่งกันเองก็ได้นะเนี่ย โต๊ะงัดข้อเนี่ย อันนี้ลู่วิ่งพี่ฝนเคยเห็นเปล่า
ลู่วิ่งเคยใช้
ลู่วิ่งนี่ นึกๆๆๆ เวลาพี่เอกไปที่ยิมอะเขาก็จะวิ่งกันแบบเนี้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นตัวเลย
ทำไมอ่ะ
พอเราเข้าไปในลู่วิ่งเรามองไม่เห็นเพื่อนอ่ะ
เอาไม่เห็นเพื่อนเหรอ พี่เอกยังเห็นพี่ฝนยืนอยู่เลย
เอาก็เมื่อกี้พี่ฝนเข้าไปในลู่วิ่งแล้วเขาหายไปเลย
มา เดี๋ยวฟาร์มลู่วิ่งก่อน ฮึบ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 
โอ้วิ่งอย่างเก่งเลยตอนเนี้ย
มันไปขึ้นที่ลู่วิ่งอ่ะตรงนี้มีใครด้วยอ่ะ starter
โอ้ตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องแข่งกับเขาแน่นอน
นี่ต้องแข่งกันมาเลยนายฮึบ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 
โอ้โห ไม่มีทางสู้ฉันได้หรอกโอ้โอ้โอ้นายชักแข็งแกร่งเหลือเกิน
นี่แน่ เฮ้ยพี่เอกชนะคนนี้แล้วอ่ะ
โอ้มีถ้วยรางวัลขึ้นมาด้วยนี่นะ
เฮ้ยได้ถ้วยรางวัลเป็น4ถ้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ ของรางวัลมาอีกแล้วบวก100เลยเหรอ
โอ้อย่างนี้เราสามารถแข่งกับเขาชนะแน่นอน
เราชนะแล้วไงลองอีกรอบชอบมา
ฮือฮือ
พร้อมแล้วโก้นี่โอ้
ฮืออือโอ้โอ้แข็งแกร่งมากเกินไปฉันสู้นายไม่ได้ละครับ
กดไม่กี่ทีเองพี่ฝนจะชนะแล้วเห็นเปล่า
ฉันสู้นายไม่ได้จริงๆ
โอ้เสียใจด้วยนะแต่ว่าฉันชนะแล้วฉันได้5ถ้วยทอง
โหสุดยอดเลยพี่เอกเก่งมาก
เฮ้ยตรงนั้น teacher นี่เราต้องแข่งกับคุณครูเหรอ
โหแล้วเราจะสู้เขาได้เหรอ
คุณครูสุดแกร่ง
คุณครูสุดแกร่งด้วยเหรอ
ลองดูหน่อยดิมาเลยครับคุณครู
ไม่มีทางหรอกจ้ะ
หือ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับเดี๋
พลังของฉันแข็งแกร่งมากกว่าเธอตั้งเยอะ
ยว โอ้ เออฮือแพ้เลย
ไปฝึกมาใหม่ก่อนแล้วกันนะ
แพ้เลยอ่ะพี่ฝนทำไงดีอ่ะ
คุณครูก็บอกว่าให้ไปฝึกมาใหม่ก่อนนะ
ได้เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่พลังคุณครูเยอะกว่าพวกเรามากเลยนะครับเราเพิ่ง300เองอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเอ๊ะพี่ฝน
เฮ้ยฝั่งนี้มีหมุนไข่นี่นะ
ลองงัดข้อกับคนนี้ดูไหม
นี่ไงพี่เอกมองไม่เห็นพี่ฝนเห็นปะ
ทำไมพี่เอกมองไม่เห็นเวลาเข้าไปที่ประจำที่งัดแล้วมองไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะ พอดีเลย หมุน กระรุกกุ๊กกิ๊ก
ได้อะไรมาเหรอ
ได้น้องโบมา1 โตได้โบมา1โตพี่ฝน
ได้โบ สุดยอดเลยอะ
มาเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อได้โบมาแล้วโบช่วยอะไรได้มั่งเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะ อ๋อ 1.9 วูดอ๋อ นี่ไงเราสามารถได้พลังเพิ่มขึ้นครั้งละ 1.9 ยกทีหนึ่งก็ได้2อันเฮ้ยมีคาร์บบิ๊กด้วยอ่ะ
พี่ฝนได้โบมาเหมือนกัน
ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันเนี่ยเราจะสามารถรวมกัน3ตัวเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะพี่ฝนนะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงแสดงว่าพลังเขาจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนไปเราไปรีบฟาร์มกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปยกน้ำหนักตรงนู้นกันต่อ
พี่เอกคิดว่าตัวที่ฟาร์มแล้วได้พลังสูงสุดน่าจะเป็นอันนู้นนะเฮ้ยแต่อันนี้พี่เอกก็ได้ต้อง 3K เลยนะ
โอ้งั้นเราก็มาฝึกพละกำลังกันก่อน
มา3กิโลใช่ไหมนี่ บีบได้3กิโลเลยเหรอเฮ้ยอะไรอะ
มีอะไรมาใหม่
พี่เอกเคลมได้สัตว์เลี้ยงสุดเทพมา
โอ้ ไพลอตนกแก้ว
ได้นกแก้วมาเทพมากเดี๋ยวขอดูดิเฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะ 2.6 เลยนะ
เขารุนแรงนะ
รวมกันก็เป็น4แล้วนะพี่ฝนนะ เอาละมาฮึบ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 นี่สบายสบายพี่ฝนได้แล้วเหรอ
ได้เหมือนกัน
พี่เอกว่าไปฟาร์มไบเซปดีกว่านะอันนี้ได้แค่แรงบีบเองอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมุนกงล้อแห่งโชคชะตา
แล้วมันจะได้ของอะไรมาเนี่ย
เราจะต้องดูก่อนว่าเราได้นี่ไงพี่เอกได้ถ้วยรางวัลเหรอ
ไม่รู้อะไรไม่รู้ดำๆมาได้ถ้วยรางวัลเหรอ
พี่ฝนก็ได้ถ้วยรางวัลเหมือนกัน
แล้วถ้าเราหมุนไปแล้วเราจะมีโอกาสได้อันเดิมอีกเปล่า
ไม่แน่ใจต้องลองเปิดดู
อันนี้คืออ๋อเราได้เวลาในการบูตของมาขอมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์
ได้เลยครับผม
ฮึ บนี่อาจารย์ครับผมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมต้องหลายเท่า
ฮึ โอ้โหไปฝึกพ่ละกำลังมาใช่หรือเปล่าเนี่ยได้แข็งแกร่งกว่าฉันละดีใจด้วยนะ
นี่แน ใช่แล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับดีใจจังเลยชนะอาจารย์สุดแกร่งได้แล้วพี่ฝน
โอ้พี่เอกเก่งจังเลยพี่ฝนอยากชนะมั่งอ่ะ
พี่ฝนลองดูหรือเปล่าอะ
ฮะเดี๋ยวพี่ฝนลองแข่งกับคนนี้ดีกว่า
ทำไมอะ
พี่ฝนยังไม่ค่อยแข็งแกร่ง
ลองกันเดี๋ยวเพจแข่งกับอาจารย์อีกรอบแล้วกันนะอาจารย์ครับผมจะขอแข่งกับอาจารย์อีกรอบนึงครับ
ได้เสมอแล้วครับ
นี
โอ้โหแข็งแกร่งมากเกินไปอาจารย์สู้ไม่ได้แล้วล่ะครับ
่ เรียบร้อยแล้วพี่ฝนขออีกรอบได้ไหมครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปเลยนี่แน่ ฮึ
ยังไงฉันก็สู้นายไม่ได้แล้ว
บ อ้าวพี่ฝนก็ชนะอาจารย์แล้วนี่
เดี๋ยวพี่ฝนชนะแล้ว
เดี๋ยวก่อนตอนนี้พี่เอกมีถ้วยรางวัลได้18ถ้วยแล้วนะ
โอ้สู้คนนี้ไม่ได้อ่ะ
จริงหรือเปล่าคนนี้จิมแรดเลยโอ้โห
เขามีพลังตั้ง40,000 กว่าน่ะ
46,000ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
มาสู้หน่อยดีกว่าขนาดอาจารย์มีพลัง 4,000 พี่เอกยังสู้ได้เลย
หืบ
ไม่รอด
เห็นแม่บอกแล้ว
ทีเดียวแพ้เลยอ่ะโอ้เขาเก่งจริงๆเขาพลังเยอะกว่า
เราจะต้องไปออกกำลังกายก่อน
พี่เอกเคลมท่าวิ่งมาได้อีก100พี่ฝน เอาละเดี๋ยวไปฟาร์มต่อแต่ตอนนี้พี่เอกมีอยู่18ถ้วยทองถ้าเราไปหมุนไข่สัตว์เลี้ยงใบละ5เราจะต้องได้สัตว์เลี้ยงซ้ำๆมาทำสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แน่นอน
โอ้พี่เอกได้อะไรมา
ได้งัว
พี่ฝนได้ปุ๊กปิ๊ก
โถเอ้ยได้แต่วัวมาได้ปุ๊กปิ๊กมาแล้วอ่ะ
โอ้ปุ๊กปิ๊กน่ารักจัง
ฉันน่ารักอยู่แล้วถึงจะไม่ค่อยพูดก็ตามช่วงนี้ นี่หมุนเข้าไปอีกเลยพี่ฝน
โอ้ได้คุณวัวอีกแล้วเหรอ
เราได้วัวซ้ำกัน2โตแล้วนะ
โอ้พี่เอกได้เยอะเดี๋ยวพี่ฝนขอไปแข่งกับคุณครูก่อนนะเดี๋ยวมาหมุนไข่มั่ง
ได้เลยเดี๋ยวพี่เอกจะรวมตัวที่เก่งๆไว้ด้วยกันก่อนตอนนี้ก็เป็นเท่าไหร่ 2.6 กับอีก 2.5 2 ตัว ก็กลายเป็นประมาณ7แล้วนะพี่ฝนนะ เอาละ ฝึกไบเซปเพิ่มพลังกล้ามเนื้อกันดีกว่าพี่เอกรู้สึกว่าพี่เอกสู้เขาไม่ได้ มา นี่ auto มีระบบ auto นี่ดีมากๆเลยนะทุกคน
เดี๋ยวพี่ฝน นี่มั่งออกกำลังกาย
ทำไมของพี่ฝนรู้สึกว่าดัมเบลจะใหญ่ของพี่เอกเล็กน้อย
อ๋อไม่นี่เท่ากัน
เหรอแล้วพลังของพี่ฝนทำไมมีเยอะกว่าของพี่เอกอะ
เยอะที่ไหนพี่ฝน1,600เอง
เวลาพลังรวมเท่ากันอ๋อพลังที่ยกของพี่ฝนน่ะที่ยกดัมเบลอะของพี่ฝนเป็นพันเลยอะ
1,600เอง1,700นะพี่เอก1,800แล้วนะ
ใช่แต่ว่าพลังของพี่เอกอะที่ยกดัมเบลมีแค่500เองเห็นเปล่า
อ๋อเออใช่จริงด้วยแฮะ
มีหน้าล่ะพี่ฝนถึงไปได้เร็วกว่าพี่เอกมาต้องยกเพิ่มให้ร่างกายแข็งแรงแล้วแต่จริงๆก็อยากยกบาร์อยู่เหมือนกันนะ ต้องใช้ 3K พลังยกเลยนะพี่ฝน
ใช้ 3,000 งั้นเหรอ
ใช่ต้อง 3,000 ตอนนี้มี 600 เองอะพี่ฝนยกได้ยังอะ
อ๋อ นี่ไงยังไม่ได้แต่ว่าพอไปหมุนไข่มาเพิ่มก็อาจจะเพิ่มพลังของเราได้ละมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะพอพลังเราไปแตะถึงอะพี่เอกสามารถไปเปลี่ยนเป็น3กิโลกรัมได้แล้วนะ
นี่เดี๋ยวพี่ฝนมาแข่งกับคนนี้ก่อนดีกว่า
แข่งกับใครอะ
นี่ไงแข่งกับคุณครู
โอ้โหก็ชนะอะดิ
ชนะอยู่แล้วเพราะพี่ฝนจะไปเอาหมุนไข่
พี่เอกจะแข่งให้ชนะคนนี้ให้ได้เลย
นี่แน่
ขอแข่งด้วยนะครับ หืบมาเลยครับคุณครู
พลังของนายแข็งแกร่งมากเกินไปฉันสู้ไม่ได้อีกแล้ว
เราได้5เราก็ไปหมุนตรงนั้นได้ใช่ไหมล่ะ เอาละเดี๋ยวเราฟาร์มต่อไปเรื่อยๆพี่ฝนพี่เอกจะทำสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นี่อะไรอ่ะ
นี่ก็บอกว่าเราสามารถใส่หางได้ด้วยนะ
อ๋อถ้าเรามีวินจำนวนเท่าไหร่เราสามารถไปซื้อเทลมาใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นสีลุ้งเลยนะ
นะพอวิ่งเราจะกลายเป็นสีลุ้งอะพอกระโดดก็จะกลายเป็นสีชมพู
เท่ไปเลยอ่ะโอ้ เดี๋ยวก่อนพี่เอกจะต้องออกกำลังกายให้เยอะกว่านี้พี่ฝน มานี่ดีกว่ามา
ไปไหนอ่ะ
ขอแข่งหน่อย
แข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับพี่ฝนนี่แหละรอ 40,000 ไม่ไหว
ฮะจะแข่งกับพี่ฝนเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว
มาเลยเฮ้ยเดี๋ยว
กระดืดกระดืด
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนทำไม เดี๋ยวก่อน รอก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
พลังยังไม่ถึงไหนนะเราน่ะ
อ๋อพี่ฝนพลัง 6,000 เหรอเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มก่อนได้ไหม
อ่ะได้ไม่มีปัญหายังไงพี่ฝนก็ชนะอยู่แล้ว
โอ้ขี้โกงมาเนี่ย 6,000 กับ 5,600 พี่เฮ้ยพี่เอกรวมโบ้ได้แล้วพี่ฝน
อ๋อมันได้โบ้ตัวใหญ่เหรอ
ใช่แล้วมีโบ้3โตก็เลยได้โบ้โตใหญ่
ไหนเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าโบ้ของพี่ฝนตัวเล็ก
เนี่ย ใช่แล้วขอเทียบขนาดหน่อยโอ้โหห่างกันประมาณ2เท่าเลยนะ
เออใช่จริงด้วย
แล้วโบ้ตัวใหญ่นี่พลังเขาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามาลองอีกทีดิ
ฮะจะแข่งอีกเหรอ
มาห่างกัน100 เดียวแล้วมา
อ่ะ
ฮึบม
เตรียมพร้อมพบกับความพ่ายแพ้ได้เลย
ื อ นี่เราใช้กี่นิ้วกดกันนะ
ฮะ ใช้นิ้วเดียว
นิ้วเดียวที่ไหนเห็น2มือ2ไม้เลยเดี๋ยวรอก่อน
อืด หืด
รอก่อนส
หิืดชนะแล้ว
โอ้พี่ฝนโกงเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อน
โกงอะไร
นะพลังของพี่ฝนก็เท่าๆกันทำไมพี่เอกแพ้
พี่ฝนชนะไง
พี่เอกรู้แล้วรู้สึกว่าพลังตรง ยกดัมเบลของพี่ฝนจะมากกว่าพี่เอกต้อง 5,000 เนี่ย
งั้นก็เราก็ฝึกให้เท่าๆกันแล้วก็มาแข่งกันใหม่
แสดงว่าพลังที่เป็นตัวรูปกล้ามเนี่ยสำคัญที่สุดเลยใช่ไหม
มาเดี๋ยวพี่ฝนจะทำให้พี่เอกมีพลังเท่าๆกันแล้วค่อยมาแข่งกันใหม่
ได้เลยเดี๋ยวพี่เอกขอยกแป๊บหนึ่งนะ
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยวลองให้ได้นี่ 6,200 เท่ากันแล้วนะ
อ่ะก็เท่ากันก็แข่งกันได้แล้วไง
แต่ว่าของพี่ฝนมีพลังเยอะกว่าพี่เอกไงพี่เอกก็แพ้อยู่ดีอะ
โถเอ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยน่า
เอานะไม่เป็นไรสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย